สวัสดีครับท่านที่กำลังฟังที่เคารพ ว้าว สุขดีไหม สบายดีหรือเปล่า เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตก ที่จังหวัดนครปฐม ต้นไม้รากไม้ก็ดูเขียวขจีดีทั่วๆไป จิตใจผู้คนจังหวัดนี้ก็เชื่อว่าน่าจะชุ่มเย็นตามน้ำฟ้าน้ำฝนไปเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ จะใช้คำว่า ความสุข อยู่ที่ไหนเนาะ หลายคนหลายท่านก็จะเจอจากไอ้เจ้าความสุขเนี่ย นะ มาที่แห่งนี้ก็ต้องบอกว่า ความสุข ทั้งหลายอยู่ที่ความพอใจทั้งสิ้น เนาะ นะ เราจะพอใจเรื่องอะไรที่มันผ่านมานั่นแหละฮะล้วนแต่เป็นความสุข ความสุขทั้งหลายอยู่ที่ความพอใจทั้งสิ้น ทุกท่านจะมีความสุขมากมากมากหาก ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมร่วมกัน นะคำว่าสังคม นั่งคนเดียวเป็นสังคมไม่ได้นะ ถ้าเป็นสองคนขึ้นไปละตอนนี้มีการสื่อสารเจรจาพูดคุยกันตลกปกฮาบ้างนะก็เป็นสังคมแลกเปลี่ยนกัน จะเป็นแลกเปลี่ยนกันด้วยภาษาด้วยอากัปกิริยาเหล่านี้มันนี่คือสังคม ยิ่งมากยิ่งมากยิ่งมากก็เป็นสังคมใหญ่โตไปเรื่อยๆนะ ไอ้สังคมมันสำคัญมากเลยของการสื่อสาร การพูดคุยพูดจากันเนี่ยแลกเปลี่ยนกันการสื่อสารกันนะครับ ในที่แห่งนี้ผมใช้คำว่าความสุข อยู่ที่ความพอใจ ความพอใจ อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ตัวเรา ถามว่าเราคือใครทีนี้เห็นไหม พอมาถามว่าเราคือใครแล้วเนี่ยตอบยากเหมือนกันนะ ถ้าตอบในทางโลกเราคือใคร เราก็บอกเอาเราชื่อเสียงเรียงนามอะไร เป็นลูกใครหลานใครหลานใครเนี่ย คำว่าเราคือก็อยู่ในแค่นี้คำว่าเราคือใคร แต่ทางธรรมมันไปได้อีกนะครับ เราคือใคร เกิดมาจากไหน เกิดได้อย่างไร เงี้ย เวลาตายแล้วจะไปไหนมันต่อไปนั่นอีกทีนึง นี่คำว่าเราคือใครงั้นถามว่าเกิดได้อย่างไร ก็ทุกคนก็มีบิดามารดาพ่อแม่เนาะ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ของปู่ของย่าของตายายเนี่ย บรรพบุรุษที่สร้างสมอะไรต่างๆนามาให้เราได้สืบสานต่อมา จะเป็นประเพณีนิยม จะเป็นวัฒนธรรมนิยมนั่นคือคนเกิดก่อนเขาวางรากฐานรากเหง้าเสร็จสรรพ นะเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกัน ในรูปแบบที่มันเป็นสังคมก่อตัวกันมามากมายก่ายกองนะฮะ ถ้าไม่มีรากเหง้าเนี่ยไม่มีที่มาที่ไป มนุษย์ยุคนี้จะทะเลาะกันวุ่นวายไปหมดเลย ใช่ไหม คำว่ารากเหง้า ทุกวันเกิดเชงเม้งใช่ไหมแล้วก็ไป ถอยหลังไปหาจุดเริ่มต้นของ บรรพบุรุษเพื่ออะไร ก็เหมือนกับชุมนุมลูกหลานอันเดียวกัน เพื่อมีการแลกเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปตามการค้าการขายการอยู่การเรียน ถามทุกสุขดิบกันอะไรกันนั่นคือจุดหนึ่ง นะคนเฒ่าคนแก่คนก่อนเขาวางนโยบายไว้ ให้เราปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นการยึดโยงการพงศาคณาญาติมันก็สืบสานกันมารุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นและรุ่นสู่รุ่นนั่นคือคำว่าเชงเม้ง พอได้นะเอาล่ะ อย่างเช่นวันนี้ จะว่าทำไมมีวันสงกรานต์ก็เหมือนกัน จะเป็นกลุ่มไหนที่ใช้อะไรเป็นหลัก ในการที่นัดชุมนุมกัน ระหว่างพ่อแม่ลูกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย นี่คำว่าเราคือ เกิดได้อย่างไรก็คือเกิดจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายสืบสานกันมา ถ้าถอยหลังไปที่สุดของที่สุดแล้วนะหาจุดเกิดไม่ได้ ไม่รู้จะเกิดยังไง ก็เลยบอกว่าไปถอยหลังไปหาที่สุดของที่สุด ถ้าถามผมนะ พวกเราจะค่อยเกิดได้อย่างไรผมตอบว่าเกิดเอง เกิดเอง เกิดเอง เนี่ยฮะ ไอ้คำว่าเกิดเองตรงนี้แหละฮะพูดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็มักจะรับกันไม่ได้ เอาเหอะยังไงก็พยายามที่พูดว่าคำว่าเกิดเอง ทุกสรรพสิ่งเกิดเอง โลกใบนี้เกิดเอง นะถ้าหากว่าจะมีอธิบายเปรียบเทียบมนุษย์ในโลกใบนี้มีสองขั้ว ในการที่จะมีความเชื่อสองขั้ว ขั้วที่หนึ่งก็คือ กลุ่มที่เชื่อในพระเจ้าในพระผู้เป็นเจ้า ก็บอกว่าพระเจ้าสร้างพระผู้เป็นเจ้าสร้าง มันไม่ผิดหรอกครับ แต่มันถูกไม่หมด มันมีคำถามว่าพระเจ้า คืออะไรอยู่ที่ไหนเนี่ย มันก็มีคำถามไปในบริบทนั้น แล้วก็ไม่รู้จะเป็นใครจะเป็นคนตอบ เมื่อมีใครไม่มีใครตอบก็ถือโอกาสขันอาสามาเล่าให้ฟังนะครับ เล่าให้ฟังว่า ผมเป็นคนที่พูดว่า พระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ค้นพบพระธรรม ก็มีคำว่าพระพุทธและพระธรรมนั่นเอง นะต่อมาก็เป็นพระสงฆ์ พระสงฆ์ณวันหนึ่งเวลานั้นก็คือพระสงฆ์ที่ได้รับการอนุญาตจากพระพุทธเจ้าให้มา บวชในพระพุทธศาสนาก็แปลว่าผ่าน พระวจนะของพระพุทธองค์โดยความว่าเอหิภิกขุปสัมปทาเนี่ย พระสงฆ์ก็ยุคสมัยนั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นทีเดียว ใช่ไหม พระพุทธพระธรรมและพระอรหันต์ นะไอ้ความตอนนู้นนะฮะก็สืบสานขึ้นมาจนกระทั่งมีพระปฐมบรมเจดีย์ธาตุ ให้กราบไหว้บูชามาณวันนั้นนะฮะ ก็มาจากโน่นศรีลังกาอย่างเช่นวันนี้มีเณรน้อยจากศรีลังกามา นั่งฟังได้บ้างฟังได้ก็ขอให้เข้าใจคำว่ามาจากศรีลังกากันเนี่ย พระพุทธศาสนาก็เริ่มต้นที่จังหวัดนครปฐมนี่เองรวมความแล้ว นะเป็นหลักเลยแหละของประเทศไทยหรือแม้แต่ในภูมิภาคแห่งนี้ นะถ้าเริ่มต้นอย่างนี้กันได้ มันก็สืบสานถอยหลังถอยหลังไปแล้วก็มีที่ตั้งต้นว่า กลุ่มพุทธศาสนานี่ก็มีความ เชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ว่า นะ การเกิดเป็นทุกข์ ไม่เกิดไม่ทุกข์ทีเดียว ใครก็ตามที่สามารถพัฒนา การเกิดการดำรงอยู่ นะเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไป ใครก็ตามที่สามารถที่จะพัฒนากายใจจิต ให้สะอาดและบริสุทธิ์ได้ ผู้นั้นก็จะถึงขั้นที่บอกว่า สิ้นสุดการเกิดครั้งต่อไป ครับ มีบริบทในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเท่านั้นและเท่านั้นนะครับที่จะสั่งสอนเรื่องของการ เกิด มาการเกิดเป็นทุกข์ที่ว่าเมื่อกี้นี้ พัฒนาไปกระทั่ง ไม่ต้องเกิดอีกแล้ว ที่เรียกว่าเข้าสู่สภาวะพระนิพพานเข้าสู่โลกุตตรธรรม เข้าสู่ภาวะของปรมัตถสัจธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือเข้าสู่ความว่างอันเดียวกัน นะเอาละ พอเวลารู้จุดจบจะไปตรงนั้นแล้วนะก็ถอยหลังมาที่ตั้งเดิมว่า เกิดได้ไงเนี่ย เกิดได้ไง ตอบว่าเกิดเอง อะไรสิ่งที่มีอยู่ก่อนที่จะมีคำว่าเกิดเอง สิ่งนั้นพระพุทธเจ้าผู้ค้นพบคือ ปรมัตถสัจธรรม คือไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า แปลว่าความว่างเปล่ามันมีอยู่ก่อนแล้วนะ เราต่างหาก โลกนี้ต่างหากที่มันเกิดอยู่ในท่ามกลางของความว่างเปล่า นึกภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ้นการเกิดก็คือเข้าสู่ภาวะของความว่างเปล่าเหมือนเดิม แต่ต้องผ่านด้วยกระบวนการของกายใจจิตที่สะอาดและบริสุทธิ์เท่านั้นนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นพอเวลามาถึงวันนี้เรามาตั้งต้นคำว่า ความสุขทั้งหลายอยู่ที่ความพอใจ ความพอใจอยู่ที่ความพอดี ความพอดีอยู่ที่ตัวเรา เราคือใคร เห็นไหมฮะ เราคือใครเกิดได้อย่างไร ตอบทางโลกก็แบบมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายตอบทางธรรมต้องบอกว่าเกิดเอง อยู่ๆมันก็มาเกิดพูดขึ้นมาเนี่ยเป็นทุกข์เอาดื้อเลย โลกวันนี้ก็มาเกิดทั้งโลกก็เป็นทุกข์โลกทั้งใบเป็นทุกข์ทั้งหมด ดวงอาทิตย์ดวงนี้มันเกิดดวงอาทิตย์ตัวนี้ดวงอาทิตย์ก็เป็นทุกข์ ดวงอาทิตย์เกิดอยู่ในท่ามกลางของความว่างเปล่าที่พูดเมื่อกี้นี้ โลกใบนี้ก็เกิดอยู่ในท่ามกลางความว่างเปล่าที่พูดเมื่อกี้เหมือนเช่นเดียวกัน เนี่ย ดวงดาวทั้งหมดเกิดอยู่ในท่ามกลางของความว่างเปล่าเสียทั้งหมดเลย งั้นความว่างเปล่าเนี่ย เราพูดว่ามันไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรมีพลังงานที่บริสุทธิ์ อธิบายความนี้ทีหนึ่งว่า โลกวันนี้เมื่อเรากดอยู่ในท่ามกลางของความว่างเปล่า ก็แปลว่าถูกล้อมรอบด้วยเรียกว่าอวกาศ อวกาศมันกดทุกล้วนนะครับ ทุกด้านเลยนะครับเท่ากันด้วยอวกาศเพราะ พลังแห่งปรมัตถ์เนี่ยฮะ เขาจะไม่มีคำว่า เลือกที่รักมักที่ชัง หรือพระธรรมที่พระเจ้าค้นพบเนี่ยไม่มีคำว่าเลือกที่รักมักที่ชัง ต้องเท่าเทียมกัน นะถูกต้องเป็นธรรมและเสมอภาคงั้น โลกนี้ถูกอวกาศหรือว่าล้อมรอบด้วยความว่าง อยู่ทุกทั้งหมดจึง โลกนี้จึงหมุนรอบตัวเองชั่วนาตาปีไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะถูกกดทุกด้าน เนี่ย ถ้าเราจินตนาการตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ เวลาทำสมาธินะครับว่า <coughs> ขอให้นึกถึงคำว่า เราคือใคร เกิดได้อย่างไร ต้องบอกว่าเกิดเองนะฮะ เกิดมาโลกเกิดพร้อมกับโลกได้เลย นะ เกิดขึ้น ตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาโลกแปลว่าสืบสานเรื่องเผ่าพันธุ์แล้วนะ ตรงคำว่ากัมมุนาวัตติโลโก การเกิดเป็นทุกข์ กรรม กรรมคืออะไรกรรมคือที่ตั้งที่อยู่ที่อาศัย กรรมคือเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์ ซึ่งมันผูกพันพัวพันในเรื่องของพงศาคณาญาติที่ว่าเมื่อกี้นี้มาตลอดจนถึงมาถึงนาทีนี้นี่คือกรรมวิบากกรรม นะครับคือเผ่าพันธุ์โอเคนะ มันจะทิ้งเผ่าพันธุ์ไม่ได้ ครับ มนุษย์คนไหนก็ตามที่ ไม่นึกถึงพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ไม่นึกถึงปู่ย่าตายาย หรือถอยหลังไปเรื่อยเท่าที่นึกได้ ผู้นั้นจะทำอะไรก็รับรองได้เลยครับไม่เจริญ หรือเจริญไม่สุดขั้ว เจริญแล้วมันตก เคยเห็นไหมครับ โทษทีขออนุญาตใช้คำว่าร่ำรวยแสนร่ำรวยนะฮะถึงจุดหนึ่งก็ตกอับเลยเป็นหนี้เป็นสินโรครุงรังไปหมดเลย ยังไม่พอนะยังมีโรคภัยก็จะไม่เบียดเบียนอีกต่างหากโอ้โหมันทุกข์ double ทุกข์เลยตรงนั้นนั่นนะคือบุคคลที่ไม่คำนึงถึงที่มา เพราะฉะนั้นการไหว้อะไรต่างๆนะก็นึกถึงท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามที ครับมันก็มีคำถามว่า ตายแล้วไปไหนทีนี้เอา แล้วท่านที่เอาไปเผาไปฝังต่างๆนะท่านไปอยู่ที่ไหน คำถามมีว่าตายแล้วไปไหน คำตอบง่ายๆที่รู้จักกันค่อนข้างจะเอาแบบดื้อๆเลย ลองตายดูสิโยม อ่ะ ถึงจะเป็นคำตอบนะ เอาละ คนที่กำลังจะตายเนี่ย เอาตรงที่การเกิดก่อน การเกิดมนุษย์มันเริ่มต้นจากปฏิสนธิอยู่ในท้องพระราชมารดา นะการเกิด มดลูกผมเรียกว่าห้วงแห่งจักรวาลนะ เราทั้งหมดเกิดอยู่ในห้วงแห่งจักรวาลคือมดลูกของผู้ที่เป็นแม่นี่เองครับ เมื่อเวลาก่อตัวทั้งหมด6 เดือน 9 เดือนเนี่ยเต็ม ครบ32ประการจึงคลอดออกมา แปลว่าจากจักรวาลนั้นมาถึงโลกเอ๊ะแล้วตัดสายหรือแกะ ตัดกันแล้วครับตัดกันเลยระหว่าง โลกอันเป็นตัวเรากับจักรวาลที่อยู่ในห้วงแห่งของท้องแม่เนี่ย แม่กับลูกจะสื่อสารกันตรงนี้โดยความคิดถึง จำครับ จำนะ ผมต้องกราบทุกท่านนะว่า คนที่เป็นแม่เนี่ยห้ามเลย ห้าม พูดไป ห้ามด่าลูก ห้ามแช่งเด็ดขาด ถึงจะเป็นตายร้ายดีก็ห้ามเลยคนอื่นไม่ได้เลยเพราะมันติดลูกจริงๆครับติดจริงๆครับติดจริงๆศักดิ์สิทธิ์มาก ยืนยันว่าศักดิ์สิทธิ์มากแม่เนี่ย นะเพราะว่า เขาเป็นคนที่หอบหิ้วมาน่ะทั้งหมดตลอดเลยเขากินข้าวแทนกินน้ำแทนหายใจแทน อยู่ในท้องอ่ะเห็นไหมฮะพอแอมายังเอาให้อีกนะเนี่ย ยังให้ลูกกินอีก ทั้งเลือดทั้งเนื้ออะไรบ้างงั้นแต่เนาะเนี่ยฮะคือความผูกพันระหว่างแม่กับลูกนี่มากกว่าความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกมากกว่าเยอะเลย ลูกพ่อเขาทำอะไรเขามีความรับผิดชอบเขาทำอะไรก็ทำไปปื๊ดได้ก็แม่ดูแล ที่ถูกต้องนะ ฝ่ายหญิงต้องดูแลตรงนั้น แต่ห้ามโกหก ทำนองนี้ฮะมีอะไรก็ว่าไปเนี่ย ถ้าหากก็แบ่งส่วนนี้ให้ได้จริงๆนะครับครอบครัวนั้นจะเจริญ ส่วนมากแล้ว ส่วนมากนะโทษทีขออนุญาตสัตว์ตัวผู้ ฮะได้มาก็เธอไปที่เหลือเอาเบียดบังซะนี่ ตรงนี้แหละครับที่มันจะเกิดความสูญเสียเสียหายขึ้น นะครอบครัวใดถ้าหากว่ามี บริบทนี้ก็ขอได้โปรดต่อไปนี้ก็อธิษฐานเอาไว้ร่วมกันนะอย่าให้มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นในครอบครัว นะฮะ ผมก็พยายามอธิษฐานเรื่องนี้ให้กับทุกท่าน ที่ผ่านมาโดยตรงก็ตามทีเวลาทำสมาธิจิตก็อยากจะให้พูดกันอย่างนี้ซึ่งท่านไม่รู้หรอกว่าผมคิดอะไรอยู่ แต่ผมจะบอกตามตรงผมคิดอย่างนี้มาตลอดโดยต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจึงสื่อสารกันโดยต่อเนื่องกันมาโดยที่มาเมื่อไหร่นครปฐมก็อบอุ่นเมื่อนั้น โดยยิ่งท่านมหาชัยชุมพลเนี่ยท่านก็เป็นหลักเป็นอะไรต่างๆนะให้ยืนยันว่าเชื่อมโยงอยู่ นะฮะเอาละผ่านไป มาตรงที่บอกว่า เราคือใครทีหนึ่ง ครับ ตรงนี้นะฮะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา สั่งสอนให้เรารู้จักตัวตนของเราเอง ครับว่าเราคือใครอัตตาตัวตน ไอ้ที่มันจะบดบังที่สุดก็คือ มันเรื่องของอายตนะห้า ครับ ไอ้นั่นมันจะบังไม่ให้เรารู้จักว่าเราตัวคือใคร ที่บอกว่าโลภโกรธหลงนั่นนะครับ หรือว่ากิเลสก็ว่าไป ที่มันจะมาปกปิดตัวเราคือใคร ภายในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นต้องเปิดใจ เปิดหูเปิดตาเปิดใจ นะฮะ ที่บอกว่าอย่างเช่นว่าที่ท่านได้ยินเสียงอยู่เวลาเนี้ยเสียงผมเนี่ยครับ นะ มันก็ไปรู้เรื่องของคำว่ารูปรสกลิ่นเสียง กลิ่นเสียง เสียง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 นี่เป็นภาษา รูปอย่างเห็นรูปเนี่ยครับ ท่านหนึ่งท่านนั่งนั่นผมนั่งนี่แต่เห็นรูป สวยไม่สวย หล่อไม่หล่อ ดีไม่ดีไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ติดรูปก็มีทีนี้เอา นะฮะติดรูปติดเสียง ติดลิ้นรสชาติ ติดกลิ่นหอมวะหอมเหม็น ติดสัมผัส นะฮะอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย อายตนะห้าตรงนี้แหละครับมันจะมาปกปิด ให้ความเป็นตัวเราเข้าให้งั้นอย่าไปหลงมันนะครับแยกมันโอ้ เมื่อวานนี้ฟังเพลงได้ไพเราะก็จบเรื่องเมื่อวานนั้นไป อย่ามาผูกพันถึงวันนี้ พรุ่งนี้ฟังอีกก็ไม่เสียหาย แล้วฟังเพลงอื่นก็ได้อย่าไปติดเสียงนั้น คนร้องตรงนั้นไม่ต้อง เหมือนกับฟังเทศฟังธรรม ไม่ต้องไปติดเทศไม่ต้องไปติดบุคคลบุคลากร เอาเนื้อมันนะ เก็บเอาความเข้าใจแล้วนะเข้าไปถึงบ้าน นะเอาความเข้าใจไป ถึงบ้านทำอะไรก็ทำกันไป อย่างนี้เป็นต้น ส่วนที่บอกว่าบุคคลคนนั้น เก่งดี ประทับใจซาบซึ้งใจทำให้เรามองเห็นในตัวตนของเราเองไม่นั่นก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่ เผยแพร่เผื่อแผ่สิ่งที่ท่านได้ปฏิบัติธรรมมาให้เราได้รู้เห็นไหมฮะเราก็เอาตรงนั้นเข้ามาใช้เป็นกอบเป็นกำของเราเองได้ นะส่วนที่ไปมาหาสู่กันพึ่งพาอาศัยกันทางต้นเช่นทำบุญอะไรก็ว่ากันไปตามเกิดตามมีที่เคยทำกันมาทุกวันนั่นก็คือความผูกพันในบริบทที่เป็น อะไรล่ะรูป ใช่ไหมฮะ จับต้องได้ นะอะไรทำนองนี้แยกออกจากกันเนี่ยคำว่าเราคือใคร อีกครั้งหนึ่งเราคือใครตรงนี้ ตรงนี้ตัวนี้สำคัญแล้วนะฮะเราคือใคร เราคือใครและเราคือใคร เวลาทำสมาธินี่ฮะมันมีความมหัศจรรย์มากนะครับ เราจะไปเห็นตัวเราเองในตาของเรา เป็นเรื่องราวของอดีตของเราทั้งสิ้นที่เห็นในตาเรา อย่าไปตื่นเต้นตกใจ เห็นก็สักแต่ว่าเห็นพอ แต่ขณะเดียวกันเราต้องรู้ว่าเรากำลังนั่งนอนทำสมาธิกันอยู่ เห็นแล้วก็เพลินไปเรื่อยครับ มันจะถอยหลังหาอดีตเองฮะจะเห็นปู่ย่าตายายเหลือเชื่อมากเลยนี่มันเหลือเชื่อจริง ทำไมจะไปเห็นปู่ย่าตายายของเราเพราะว่ามันเป็นสายของมันมามันมีที่มา ครับ มันมีที่มา ครับผมเป็นกรรมพันธุ์ถูกต้องครับ เห็นกันบางทีก็เห็นท่าน อะไรล่ะเหมือนกับทุกข์ยากลำบากอ่ะเดี๋ยวไปน้อยเนื้อต่ำใจนะฮะเราทำอะไรก็ทำไปให้กับท่านไป มันเป็นสื่อสารอยู่ ประหลาดเหลือเกินฮะเรื่องนี้ บางทีก็ไปเห็นนางฟ้านางดิน เห็นจริงๆนะ พระอินทร์พระพรหมเห็นจริงๆนะ แต่มันเห็นได้เฉพาะตนตัวผู้จะเห็นตรงนั้นได้ใจนั้นต้องสะอาด ครับ จิตต้อง สะอาดถึงขั้น ไม่บริสุทธิ์ยังไม่บริสุทธิ์อยู่ที่เห็นยังไม่บริสุทธิ์อยู่นะ บริสุทธิ์แล้วจะเลยการเห็นแล้ว เห็นหมดเรียบร้อยแล้วทุกสรรพสิ่ง เนี่ย มันก็อยู่ในตัวเราเนี่ยเราคือใคร ถามตัวเองถอยหลังไปเรื่อยเวลาทำสมาธิ อย่าไปคิดวันพรุ่งนี้มะรืนนี้โดยเด็ดขาด อย่างนั้นถือว่าไปไม่รอดแน่นอน นะ รู้อะไรก็ว่าไป หลับเมื่อไหร่ก็หลับไปตื่นเช้ามา ค่อย ทำอะไรก็ทำกรวดน้ำบ้างนะใส่บาตรยามเช้าเนี่ยนะเพื่อแผ่งแบบนี้นี่เช่นเมื่อคืนที่ผ่านมาเจอบิดรมารดาว่าไป เนี่ยใส่บาตรยามเช้าพระสงฆ์ท่านก็มารับของท่าน โทษทีขออนุญาตพระสงฆ์ครับ ถ้าท่านไม่ปฏิบัติตนไม่ปฏิบัติตัวตาม วาระจิตธรรมของท่านนะ เราใส่บาตรนะ ท่านรับเต็มนะ จะบอกให้รู้ไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องปฏิบัติตัวของท่านเองด้วยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อที่จะ อะไรกุศลผลบุญที่ญาติโยมจุโกที่เอามาทำบุญยามเช้านั่นนะ ครับ มันจะเป็นลักษณะการผ่องถ่ายโดยปกติแล้วฆราวาสมักจะไม่ค่อยจะมีเวลาเพราะว่าอยู่กับปากกับท้องอยู่กับลูกกับเมียสารพัดนะทางท่านไม่ต้องเนี่ยภารกิจพระสงฆ์ตรงนั้นจำเหลือเกินจะต้องทำจะมากน้อยค่อยแรงก่อนจำวัดจำวาท่านต้องทำนะเพื่อที่จะผ่องถ่ายสิ่งนี้ออก มันก็เป็นถ่ายเทลักษณะแบบนี้ เหลือเชื่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ครับคนที่ทำได้ก็อนุโมทนาสาธุไอ้สิ่งนั้นซะเอาเถอะถอยหลังมาหาตัวอีกทีหนึ่งว่า เราคือใคร เอาแค่ บริบทที่เป็นธรรมดาสามัญชนนี่เนาะ เราก็ลูกใครหลานใครนั่นเอง ประกอบสมาชีพชอบอะไรก็ทำไปตามปกติ ใช่ไหม แต่สิ่งที่อยากจะให้ได้จริงๆก็คือ เรื่องของจิต เรื่องของสมาธิจิตเพราะว่ามันจะค้นพบตัวเองโดยแท้จริง จนกระทั่งรู้เห็นตัวเองเหลือเชื่อครับเรื่องจิตนี่มันจะไปเห็นตัวเราเองเหมือนส่องกระจกเงาเป๊ะเลยเหมือนเลยครับผม แต่ไม่เห็นได้แวบเดียวหายนะครับเห็นได้แวบเดียวหาย ครับ นะฝากเอาไว้หน่อยตรงนี้ถ้าใครก็ตามถึงจุดนี้เมื่อใดแล้วก็ กายานุปัสสนาเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วเห็นร่างกายตัวเอง ในตาของท่านเองและด้วยจิตของท่านเอง โอเคนะบริบทอย่างนี้ละจะถามหาตัวเราเองได้อย่างถ่องแท้โดยสมาธิจิตอย่างเดียวเท่านั้น มีอะไรสงสัยไหมครับ คำว่าเราคือใคร ความสุขอยู่ที่ใจ เนาะพอเนาะ โอเคครับถ้าหากว่าพอก็ถือโอกาสขอบพระคุณมากที่ได้ ฟังกันไปเล่นๆ พระสงฆ์ด้วยนะเณรน้อยด้วยนะนะครับโอเคครับ นั่นเนาะจบ
ที่ให้ความรู้
กาแฟ มาอีกแล้ว นะข้าวปลาอาหารที่นี่มาพร้อมเพรียงทุกทีเลยแหละ ด้วยความยินดีครับ